เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงทีมตัวละครฟาร์มฝันร้ายฉบับสายฟรีกันนะครับว่าใครคือตัวฟาร์มที่เก่งที่สุดและในตอนนี้ครับมีตัวฟาร์มฝันร้ายเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเอง จะมีตัวละครอะไรบ้าง พร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวละครที่นิยมใช้สำหรับสายฟรีหรือว่าตัวฟาร์มสำหรับสายฟรีในการฟาร์มฝันร้ายกันนะครับ ขอพาเพื่อนนะครับไปเข้าใจจุด checkpoint ในช่วงแรกของทางตัวเกมกันหน่อยละกันครับ หลังจากที่เราเริ่มเล่นตัวเกม Seven Knights Rebirth หรือได้ตัวละครในช่วงเริ่มต้นกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราควรโฟกัสมีอะไรกันบ้างในช่วงแรกๆ step แรกเลยนะครับเพื่อนๆนั่นคือการตะลุยด่านของเราสำหรับการตะลุยด่านครับเขาก็จะมีจุด checkpoint ในแต่ละช่วงให้เราเล่นนะครับโดยที่ Day วันเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปถึง เจ็ดขีดหนึ่ง หรือ แปดขีดหนึ่ง ให้ได้ ถามว่าทำไมเราต้องไป เจ็ดขีดหนึ่ง หรือว่า แปดขีดหนึ่ง ให้ได้ครับ เพราะว่าการฟาร์มในส่วนของ เจ็ดขีดหนึ่ง เนี่ยในกรณีที่เราจะฟาร์มหาตัวละครมาใช้หรือว่าฟาร์มเพื่อเอาทรัพยากรมาปั้นตัวละครหรือเลเวลตัวละครเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับอัศวินระดับตำนาน ซึ่ง rate นี้ค่อนข้างโหด แต่ถ้าคุณได้ก็ถือว่าโชคดีมาก ซึ่งหลายๆคนก็ได้กันไปแล้วนะครับ แล้วก็ แปดขีดหนึ่ง ก็มีเช่นเดียวกันครับ เพราะว่ามันจะเริ่ม drop ตั้งแต่ เจ็ดขีดหนึ่ง เป็นต้นไป ซึ่งในส่วนนี้ครับจัดว่าเป็นจุด checkpoint แรกในช่วงของวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง นั่นเอง ในการฟาร์มตรงนี้ครับ เพื่อนๆเนี่ยครับสามารถฟาร์มตรงนี้เพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเลเวลสูงขึ้น แล้วเราใช้ตัวละครช่วงแรกที่เป็นตัวแจก หก ดาวนะครับ บวก ห้า ของตัวน้องเรได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวแบก stage ในช่วงต้นดีมากๆ หรือปั้นตัวละครที่เพื่อนสุ่มได้ในช่วงแรกนะครับ ปั้นมาใช้งานได้เลย หรือตัวแจก สอง ตัวที่เป็น S กับราเชลก็สามารถปั้นมาใช้งานได้ เพราะว่าบทบาทของทั้งสองตัวละครนั้นครับสามารถไปได้หลายคอนเทนต์มากๆเช่นเดียวกัน พอเพื่อนๆนะครับมาถึง เจ็ดขีดหนึ่ง แล้วก็ แปดขีดหนึ่ง แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการฟาร์ม raid กันต่อนะครับ ซึ่ง raid ในที่นี้ครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม raid ให้เราลง ในช่วงนี้ครับตัวเกมมีอีเวนต์ให้กับเรานะครับ ผมนั่นคือโบนัสนะครับคูณ สอง ทั้งหมด ยี่สิบ รอบ ในส่วนนี้ครับเราจะดูองค์ประกอบของทีมของเรา ในกรณีที่เพื่อนๆมีเอสปาดาเพื่อนๆสามารถทำทีมลงวัวได้เลย แต่ในช่วงนี้ครับแนะนำว่าให้ลงมังกร เพราะว่าตัวอีวานยูอิเราปั้นได้เราได้ลง แล้วก็ ตัว dealer ครับก็จะเป็นคลายอดีตสี่จักรพรรดินะครับซึ่งตอนนี้เป็น meta ในการลงมังกรมากๆทำให้เราสามารถจบมังกรระดับที่สูงขึ้นได้สำหรับในช่วงแรกครับเราอาจจะ checkpoint เป็น raid ชั้นที่ หก ชั้นที่ เจ็ด ไปก่อนนะครับแล้วก็ แปด กับ เก้า ค่อยตาม step ส่วนชั้นที่ สิบ เนี่ยเอาไว้ตอนทีมเราแน่นแล้วเราค่อยเก็บตกทีหลังก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปถึง step นั้นได้แบบไม่ยากนั่นเอง ถ้าไม่มีเอสปาดาแนะนำว่าให้ลงมังกร แต่ถ้ามีเอสปาดาก็ปั้นในส่วนของตัวละครน้องเอสปาดาลงในส่วนนี้ได้ แต่ก็อย่าลืมว่าในการปั้นเอสปาดามันจะต้องปั้นในส่วนของคารอนแบ็กโรสหรือว่าเดซี่ในกรณีที่เพื่อนๆมี ซึ่งการใช้ทรัพยากรในส่วนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะจนเกินไป อาจจะเอาไปลงในส่วนนี้เป็นหลักก่อนก็ได้ครับ หลังจากผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ค่อยมาโฟกัสในการลงกัวที่หลังตาม step ก็ยังไม่สายนะครับผมในการลง raid พอเราลง raid เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการหาทรัพยากรกันต่อสำหรับการหาทรัพยากรครับก็จะไปลงในส่วนของ dungeon พัฒนาหรือว่า dungeon ธาตุสำหรับ dungeon ธาตุเนี่ยก็จะมีทรัพยากรให้เราใช้งานนะครับผมหรือว่าตั๋วตราบุกิเนี่ยซึ่งไอ้ตั๋วเนี้ยมันใช้เวลา cooldown ที่ค่อนข้างนานมากๆครับเพื่อนๆอาจจะเฉลี่ยในการลงนะว่าเอ้ยเนี่ยเราอยากจะไปฟาร์มชั้นไหนครับหรือว่าอยากจะไปฟาร์มอะไรสามารถมาฟาร์มตรงส่วนนี้ได้ และพยายามใช้ตั๋วให้หมดในแต่ละรอบที่มีการรี cooldown ในช่วงแรกครับเราอาจจะลงประมาณสักชั้น เจ็ด ชั้น แปด ไปก่อนนะครับเอาเท่าที่เราไหว พอเราเริ่มไหวแล้วนะครับเอาอาจจะไปจบชั้น เก้า หรือว่าชั้น สิบ ก็ได้ ในการฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้ และนอกจากนี้ครับก็จะเป็นการซื้อทรัพยากรของเรานั่นเองในร้านค้าสำหรับร้านค้าครับก็จะมีกล่อง ruby ให้เราซื้อโดยที่ step แรกครับมันจะเป็นกล่อง ruby ห้าสิบ ruby ครับซื้อเต็มครับแล้วก็พอเป็น แปดสิบ ก็ซื้อเต็มเช่นเดียวกัน ส่วนเป็นระดับ หนึ่งร้อย ruby ครับเราจะแบ่งซื้อประมาณ สิบถึงยี่สิบ กล่องนะครับใช้ในการฟาร์มอุปกรณ์หรือว่า raid นั่นเองนะครับพอเราทำพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการไต่ stage กันต่อนะครับหรือว่าไต่ในเรื่องไปให้เป็น สิบเอ็ดขีดหนึ่ง สิบสี่ขีดหนึ่ง แล้วก็มาถึง หนึ่งขีดหนึ่งนั่นเองหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ถึงยังไม่ดันฝันร้ายกันต่อหรือพี่ดันฝันร้ายไม่ไหว ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสำหรับฝันร้ายนะครับผมอ่ะสามารถดันต่อไปได้เรื่อยๆนะบทที่ สี่ บทที่ ห้า บทที่ หก บทที่ เจ็ด อันเนี้ยสามารถดันไปได้ แต่ที่เรายังไม่รีบดันเพราะว่า ยังไม่ใกล้สิ้นเดือนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราจบฝันร้ายในแต่ละรอบครับหรือว่าไปถึงจุดจุดใดจุดหนึ่งครับมันจะมีแพ็ค step up หรือว่าแพ็คเด้งขึ้นมา ซึ่งในแพ็คเด้งครับมันมีทรัพยากรให้เราซื้อจากตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ราคาแพ็คก็ค่อนข้างแอบแรงนะครับบางแพ็คก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สามพัน ก็แล้วแต่ราคาแพ็คผมก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้ใกล้สิ้นเดือนก่อนแล้วเราค่อยทำการไต่ต่อเพื่อที่เราจะสามารถได้รับแพ็คพวกนั้นได้หรือว่ามีเงินในการซื้อแพ็คนั่นเองนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำการรีบดันต่อเนาะพอเรามาถึงจุด checkpoint ที่เราต้องการแล้วนะครับซึ่งที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ step การฟาร์มเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าๆนะครับในการมาถึง สิบสี่ขีดหนึ่งแล้วก็หนึ่งขีดหนึ่งนั่นเอง เมื่อเรามาถึงจุดที่เราจะฟาร์มบี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่เราจะต้องใช้ฟาร์มกันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละครที่รู้สึกว่าใช้ฟาร์มได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ใช้ทรัพยากรเยอะครับแจกฟรีด้วยนั่นก็คือคลายนะครับอดีตสี่จักรพรรดิซึ่งตัวนี้เอาจริงไหมทุกคน ซี ศูนย์ แม่งก็เก่งมากๆแล้ว แต่ถ้าเพื่อนสามารถไป ซี สอง ได้ก็จะดีไปอีก step หนึ่งเพราะว่าในส่วนของกรณีที่เป็น ซี สอง ครับทุกคน มันจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับหาก เอช พี ตนเองต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทั้งหมด ไม่มีผลนะครับ ถูกโจมตี สาม ครั้งทำนาน หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้ ถ้าเราวางสายโจมตี สาม คนขึ้นไป buff นี้ก็จะมีผล แต่ถ้าเอามาเน้นฟาร์ม ชิวๆครับ ซี ศูนย์ คือฟาร์มได้ ใครยังไม่ได้ใส่โค้ดก็แนะนำให้รีบใส่นะครับ หลังจากหมดกิจกรรมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ยังสามารถใช้โค้ดได้หรือเปล่านะครับ ใครที่ลังเลหรือว่ายังไม่รู้จะเริ่มเล่นหรือเปล่าก็แนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเริ่มเล่นที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างดี ส่วนเซตนะครับ ช่วงแรกใช้เป็นเซตพลังโจมตีก่อนก็ได้ครับ ในกรณีที่เพื่อนๆฟาร์มมังกรไหวนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ได้ลงในส่วนของดันวัว ลงเป็นมังกรครับ คุณก็ใช้เซตพลังโจมตีของมังกรไปก่อนได้นะ มันจะมีแบบเซตพลังโจมตีนะครับ เราก็สามารถใส่ไปก่อนได้นะเนี่ย ผู้บัญชาการเนี่ยเอาแบบ damage หลักๆเลยครับ โจมตีทั้งหมด โจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าเป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซตนี้ไปก่อนก็ได้ครับ มันก็จะเป็นการทำ damage ที่ค่อนข้างแรง เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันมี passive ที่เป็น อัตรา critical อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องทำ crit เยอะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราลงวัวไหวแล้วนะครับ มีเซตอัตรา crit ก็มาทำอัตรา crit แล้วก็ damage crit ก็ได้ เวลาทำ damage เนี่ยตัวนี้จะทำค่อนข้างแรง เพราะว่าตัวเขานะครับมี passive ที่ค่อนข้างโกงครับ ก็คือการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลัง ที่มันจะเป็นโซ่ใช้ทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะ เพราะว่าศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยจะโดนโจมตีก่อนนะครับ ตลอดเวลานั่นเองนะครับ และเราก็สามารถกันผลได้ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ฟาร์มฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งได้ในกรณีที่ใครยังไม่ไหวนะครับ สามขีดหนึ่ง หกขีดหนึ่ง แปดขีดหนึ่ง หรือว่า สิบขีดหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้สบายครับสำหรับตัวละครตัวนี้ พอมาต่อมาครับก็ในส่วนของตัวละครที่ สอง ที่เราจะใช้ฟาร์มนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครน้องยอนฮีนะฮะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าในการฟาร์มฝันร้ายเนี่ยเราจะใช้อยู่ทั้งหมด สอง ทีม ซึ่งทั้งสองทีมครับมันจะเป็นทีมสายกายภาพแล้วก็ทีมเวท ในส่วนนี้ครับเราจะต้องดูด้วยว่าไอ้ด่านฝันร้ายที่เราต้องเจอเนี่ยมันเป็นฝันร้ายประเภทไหน ถ้าเป็น step ฝันร้ายในช่วงแรกครับมันก็ยังไม่ได้โหดมากนะ ถ้าเราจะฟาร์มจริงนี่เดี๋ยวผมพาไปฝันร้ายก่อนปึ๊บอ่ะไป แล้วก็ไปที่ หนึ่ง นี่หนึ่งขีดหนึ่งเราสามารถมาดูข้อมูล monster ได้นะครับผมว่าเอ้ย monster ที่เราเจอเนี่ยเป็นประเภทอะไร ในช่วงแรกก็จะเป็นพวกขจัด debuff ปกตินะครับ ยังไม่ได้มีแบบป้องกัน damage กายภาพ ป้องกัน damage เวท ซึ่งไอ้พวกป้องกันพวกเนี้ยมันจะเจอด่านหลังๆ มันอาจจะสลับเป็นแบบช่วง wave แรกอาจจะเป็นกันเวท แล้วก็ wave สองก็จะเป็นกายภาพ ในส่วนนี้เราค่อยสลับสับเปลี่ยนตัวละครตอนนั้นทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถทำทีมได้สองทีม ในกรณีที่เราอยากจะหายอนฮีนะครับ เราอาจจะไปหาตัวน้องในตู้ custom ถาวรนะครับ หรือว่ากระดานหมากรุกไซน่าก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือจะเป็นการสุ่มแล้วก็ออกตัวละครน้องก็ได้เหมือนกันครับ ตัวน้องก็เหมือนเดิมครับ เล่นในส่วนของค่าอัตรา critical ความเสียหาย critical แต่ถ้ายังไม่มีครับ คุณก็สามารถไปฟาร์มในส่วนของตัวละครกล้าหาญนะครับ ในกรณีที่แบบเอ้ยเพื่อนๆได้มากล้าหาญ ซี ศูนย์ ก็ใช้งานได้ ยอนฮี ซี ศูนย์ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะ นี่ก็ใช้งานได้เหมือนกันกล้าหาญก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่นิยมใช้ฟาร์มก่อนที่ใครจะมาผมก็ใช้ตัวละครกล้าหาญในการฟาร์มเช่นเดียวกัน เพราะว่า skill สองเนี่ยมันเป็นสร้างความเสียหายแบบศัตรูทั้งหมดเนาะ แล้วก็มี skill หนึ่งที่ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ ไม่สนป้องกันไอ้นี่ถือว่าแบบ เน้นในการทำ damage ได้ค่อนข้างดี step เดิมครับ อุปกรณ์เน้นในส่วนของพวกอัตรา critical แล้วก็ damage critical มีพลังโจมตีติดด้วย น้องยอนฮีก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะใช้เป็นในส่วนของเซตอัตรา critical แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็ใช้เป็นเซต พลังโจมตีไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งตัวละครครับที่เราใช้ฟาร์มในช่วงแรกนั่นคือแทโอ ซึ่งถ้าเพื่อนเริ่มเล่นเกมตอนนี้ในตู้ pick up นะครับจะมีตู้ตัวละครแทโอกันอยู่นะ เพราะว่าตัวแทโอเนี่ยยังเป็นตู้ที่ให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยหาในช่วงเริ่มต้นได้ ในกรณีที่เพื่อนเริ่มต้นมาครับ คุณได้ใครมาแล้วครับ คุณสุ่มแทโอสักเรียดีให้ได้แทโอสักหนึ่งตัว แล้วก็เริ่มเล่นไปได้เลย คุณก็จะได้รับตัวสตาร์ทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทั้งหมด สอง ตัว แล้วเล่นไปสักพักครับ คุณจะได้รับเพชรได้รับทรัพยากรตั๋วกาชาต่างๆ อีกมากมาย ไปสุ่มต่อตอนนั้นก็ยังไม่สายครับ ก็มีโอกาสปั้นแทโอให้เป็น ซี สอง ก็พอแล้ว ไม่ต้องดันต่อนะ แล้วก็คลายสัก ซี สอง ก็กำลังดี ซี ศูนย์ ก็ใช้งานได้ และอีกหนึ่งตัวละครที่อยากให้เก็บไว้นะครับ ก็คือน้องอากิล่าที่เป็นตัวละครใหม่ของทีมเดสเช่นเดียวกัน ตัวนั้น ซี ศูนย์ ก็เก็บไว้จะดีมากๆครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถมาทำทีมเดสได้ ตอนนี้ผมก็กำลังทำทีมเดสอยู่นะเนี่ย ยังไม่ค่อย full เท่าไหร่ เดี๋ยวไว้ full เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวทีมเดสที่เป็นแบบสายฟรีกันหน่อยละกันนะฮะ หรือว่าสายเติมน้อยเนาะ ก็จะเป็นตัวละครเริ่มต้นที่เราสามารถใช้ในการฟาร์มได้อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวละคร แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่มีการนำมาใช้บ้างในบางสถานการณ์ครับ ก็คือตัวละครน้องเบริก้า เบริก้าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรามีโอกาสได้รับในช่วงแรกนะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีการการันตีตัวละครอ่ะห้าตัวละคร หนึ่งในห้าว่าคุณจะได้ตัวละครอะไร และหนึ่งในนั้นครับก็จะมีน้องเบริก้า ถ้าได้มาก็จะดีมากครับ ตัวน้องเนี่ยเอามาไต่หอค่อนข้างดี เพราะว่า skill เนี่ยลด cooldown นะครับผม โอ้โห หอคอยไม่ที่สุด แล้วก็หอคอยบททดสอบเนี่ยเก้าวินาทีเนี่ยถือว่าลดไปได้เยอะ แต่ถ้าเพื่อนอัปเกรดได้ครับ มันก็จะลดเป็น สิบสอง วินาที ซึ่งมันดีมากๆเลย และที่สำคัญบางคนก็นิยมเอาตัวน้องเนี่ยมาฟาร์มในส่วนของด่านฝันร้ายต่างๆ ก็ด้วยเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไว้ฟาร์มในทีมเวท พอเรารู้ว่าตัวละครที่เราจะต้องใช้ฟาร์มเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า ตัวละคร หนึ่งในนั้นครับคุณจะต้องเฉลี่ยว่าตัวไหนของสายเวท ตัวไหนของสายกายภาพ แต่ถ้าด่านที่เราต้องเจอเนี่ยมันไม่ได้ fix ในเรื่องของ damage เวทหรือว่า damage กายภาพเนี่ย ถ้าเป็นหนึ่งขีดหนึ่งครับคุณสามารถใช้ทีมกายภาพทั้งสองตัวละครได้เลย หรือจะเรียกง่ายๆครับว่าคุณสามารถเอาตัวละครแทโอหรือว่ากล้าหาญลงกับใครนะครับที่เป็นตัวละครแจกฟรีที่เพื่อนสามารถได้รับมา พอเราได้ปุ๊บจากนั้นคุณก็มาเซตในส่วนของลำดับการใช้งาน skill ว่าเราจะใช้งาน skill ในรูปแบบไหนเร่งความเร็วเหมือนเดิมครับขายอุปกรณ์เหมือนเดิมในกรณีที่เราอยากจะขายอุปกรณ์เนาะนี่ขายทั้งหมดเลยก็ได้มีตังค์มาใช้หน่อยนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มการต่อสู้ไปได้เลย พอเริ่มการต่อสู้ครับในช่วงของ wave แรกเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าในกรณีที่เพื่อนได้แทโอเป็น ซี สอง เนี่ย ต่อให้แทโอไม่สามารถปาดแล้วตายทีเดียวได้ เวลาตัวแทโอตายเนี่ยเขาจะ reset skill ทำให้เขาสามารถใช้ skill ซ้ำได้อีก สอง รอบไอ้ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าใน wave แรกจะไม่ไหวนะ นี่เห็นไหมก็ฟันไปเห็นไหมยังไม่ตาย ก็เดี๋ยวแทโอก็จะตายครับ แล้วเราก็จะให้แทโอเนี่ยฟันอีกรอบหนึ่ง monster ตรงเนี้ยก็จะหายไปได้ไว แต่เพื่อนๆคอยดูนะว่าถ้าเป็นคลายอดีตสี่จักรพรรดิอะ damage ตรงเนี้ยแม่งค่อนข้างแรงมากๆเลยทุกคน ปุ๊บอ่าไปแฮโอเราปาดไปหนึ่งไม่ตายกัน damage อยู่อ่ะโดนตีนี่โดนไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปุ๊บเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วอีกรอบหนึ่ง นี่แล้วก็คืนชีพมาใหม่ แล้วก็ฟันแต่ถ้ารู้สึกว่าแทโอเรายังเป็น ซี ศูนย์ อยู่นะเพื่อนๆใช้เป็นกล้าหาญก็ได้ แล้วมาถึงตัวแบกตัวใหม่ครับมาครับ skill แรกเลยบุ๊บอืมยังไม่แรงนะแล้วก็ดูบุ้ม สามอีกรอบหนึ่ง คือถ้าเราทำในส่วนของพวกอัตรา critical สูงๆแล้วก็ damage critical สูงๆครับมอนสามารถจบได้ค่อนข้างไวเห็นไหมแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงตัวเขาเลยนะครับหรือว่ายังไม่โดนโจมตีเลยเขาก็จะสามารถเคลียร์มอนได้เกือบหมดนะ ปุ๊บ ก็จะเป็นการฟาร์มฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยที่ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับช่วง patch ณตอนนี้เพราะว่า patch ตอนนี้ของทนตัวเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยจะเป็น patch ของทีมสายกายภาพนั่นเองซึ่งสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมรายเดือนครับ step พวกนี้ก็จะทำให้คุณสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นส่วนใครที่อยากจะไต่ด่านสูงๆแล้วนะครับก็สามารถไต่ได้เลยเนาะถ้ายังรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีแพ็คเด้งมาไม่คิดว่าจะซื้อเราก็สามารถไต่ต่อได้ส่วนตัวแล้วนะครับผมก็จะดองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้สิ้นเดือนเราก็จะทำการไต่เสกกันต่อเพราะว่าแพ็คเด้งแต่ละอันเนี่ยน่าจัดมากๆเลยสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ